เป็นการจูนแบบประหยัดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซิ่งอย่างเดียว แต่ถ้าจะซิ่งมันจำเป็นต้องจูนครับผม ครับสวัสดีครับ ผม ฮิลมันมาฮิเละนะครับ เป็นตัวแทนจูนไบโอ๊ตจังหวัดปัตตานีนะครับ เป็นช่างครับผมเปิดอู่อยู่ที่ใต้เลยครับอยู่เป็นอู่ M-shop ปัตตานีนะครับ M-shop เกี่ยวกับ ซ่อมแซมรถยนต์แล้วก็จูนครับผมแล้วก็เป็นแนวรถซิ่งก็ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ service รถบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กยางด้วย ก่อนหน้านี้ผมทำด้วยตัวเองนะครับแต่ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างมันจบยากแล้วก็มันใช้เวลาเยอะนะครับของจูนเวโอนี่ครับเป็นอาจารย์ที่คุยง่ายนะครับ แล้วก็ ให้คำปรึกษาได้หลาย ๆ ด้านหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาของรถปัญหาของไฟล์ครับผมแต่ปัญหามันน้อยมากครับผมเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ มันจะมีในกลุ่มหลาย ๆ คนนะครับที่เก่งด้วยหลาย ๆ ด้านนะครับ พิกัดร้านเนี่ยอยู่ตาลูโบะนะครับชานเมืองปัตตานีเป็นสายเอเชียนะครับ มาจากหาดใหญ่จะไปนราธิวาสนะขึ้นสะพานสูงอ่ะขาลงสะพานสูงขาไปนาราอยู่ขวามือเลยนะครับ เพจเป็น M-shop Slide On Remap and Service นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 085-440-6141 นะครับ และถ้าเป็นไลน์ก็ฮิลมันนะครับฮิลมัน6141 HILMAN M M Man นะครับ MAN 6141 นะครับ